ของ
โอ้ยตายแล้วโอ้
เป็น
ย เริ่ม
เป็นปีแล้ว
กี่ปีแล้วเนี่ย
ปีกว่า
ปีนะจ๊ะ
เป็นปี เอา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 ไปไปไปพอพอพอไม่ละโอเคลุกไม่ไหว
หนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งเจ็ดห้า มีไหมหนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งเจ็ดห้า หนึ่งเจ็ดสี่มีไหม
ไม่ใช่ มันมีเลยไปเลย เอาเข้ามาใกล้
หนึ่งเจ็ดห้าอยู่ใช่ป่ะ โอเคหนึ่งเจ็ดสี่ผ่านนะ หนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดหก
พนมมือหลับตาแล้วกินน้ำก่อน
ก็หนึ่งเจ็ดหกไม่อยู่เนี่ย ใช่หนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดแปด เดี๋ยวก็มาหนึ่งเจ็ดห้ากับหนึ่งเจ็ดแปด
กิน
มีพาร์ทมีพาร์ท
โอ้ยพาร์ทเยอะ
เดี๋ยว เดี๋ยวหนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดแปด
ใกล้สองร้อยแล้วสองร้อยกูสบายใจแล้ว
ไอ้หนึ่งเจ็ดสี่ไม่มีมั้ง
เออ หยุดเลยไม่ได้
เออมีหนึ่งเจ็ดห้ากับหนึ่งเจ็ดแปดนะ
มาจากจังหวัดไหน
ต้องดู
โอ้ยหมดเลย เดี๋ยวกินให้หมดเลยผมไม่กินหมด เอาเอากูเริ่มชื้นใจใจชื้นแล้ว
ใจถึง
นี่กูเพิ่งเริ่มจะทำพิธีใช่ไหมฮะ มึงมารอกูแต่เช้าเลยนะพวกมึงเนี่ยฮะ
ใช่แล้วจ้ะ
เออ หาย กินให้หมดดิ แสดงว่ากูเริ่มทำพิธีอยู่นะ เพิ่งจะทำประมาณชั่วโมงกว่าเองนะ คราวหน้านี่กูต้องนัดมาตั้งแต่ตีสี่ดูแล้วเริ่มทำพิธีแล้วจะได้ไม่ดึกใช่ไหม เพิ่งลงมา หลับตาทำจิตให้เป็นสมาธินะไอ้วิญญาณร้ายหาอะไรเออไปได้แล้ว มึงจะไปไม่ไปมึงมาทรมานเขาเนี่ยฮะ เอายังไง แม่งกูกระทืบจมตีนเลยนะมึง ไปเถิด ไปรู้ไหม ทรมานเขาเนี่ยมึงไม่เต็มใจมาใช่ไหม เขาใช้มาใช่ป่ะ เออกูรู้แล้วแหละนะ ไม่ทำร้ายแต่ยอมใช่ไหมไปเกิดนะ ไปเกิดในภพภูมิที่ดีรู้ป่ะนะเออยกมาถ่ายใกล้กันให้เห็นหน้าเลยนะเออนะเออเอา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 แต่แบตน่าจะเต็มแล้วถ้าชัดที่ชาร์จแบตรู้ละไปก็ได้ เออเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชาย เป็นผู้หญิงมาจากบ้านใด มาจากลำปาง เป็นวิญญาณสาวหรือวิญญาณเด็กหรือวิญญาณตายท้องกลม ตายท้องกลม ภาคเหนือที่ชอบใช้วิญญาณผีตายท้องกลมเนาะ
เขากลับไปปวดขาแล้ว
เออเอาเอาเอาไปเกิดเดี๋ยวเขาก็เดี๋ยวก็หายรู้ป่ะไปเกิดนะอย่างแรกเลยปลดปล่อยออกจากพันธนาการก่อนนะ ปลดปล่อยจากพันธนังจากพ่อมดหมอผีนะอะไรต่างๆนะที่มึงผูกจองจำไว้ตึงไว้นะขอให้หลุดออกมานะหลุดออกมานะหลุดออกมาหลุดออกมานะ หลุดออกมานะโอเคนะ คิดถึงบุญไว้นะไอ้หนูนะรู้ไหมไปนะ เออเขาจะได้เจ็บนะบุญอันใดที่มึงได้ทำมานะตอนที่ครั้งมึงยังมีชีวิตอยู่นะคิดถึงซะ บุญอันใดนะที่กูได้สร้างมาตั้งแต่ในอดีตชาติและปัจจุบันชาตินะกูขอแผ่บารมีบุญให้มึงนะ คิดถึงบุญคิดถึงบุญคิดถึงบุญนะก็ถามว่าเคยทำบุญให้ใครบอกทำบุญให้ข้าแต่พญายมราชเข้าใจไหม สัตว์เพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นนะจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้จองเวรซึ่งกันและกันเลยนะจงไปนะ เดี๋ยวจะมีบริวารข้ามารับนะจงไปจากเขาซะนะเขาถามว่าเคยทำบุญให้ใครบอกทำบุญให้ข้าพญายมนะ บริวารข้าจงมารับดวงวิญญาณหญิงสาวตายท้องกลมดวงนี้นะไปเกิดในภพภูมิที่ดีนะหมดเวรหมดกรรมแล้วนะสิ้นเวรสิ้นกรรมแล้วนะมารับไปนะ ไปกับเขานะไป ไปซะนะมึง ไป ไป ไปเอาความเจ็บความปวดเขาไปด้วยนะ เอาไปด้วย โอ้ยร้องไห้ร้องห่มกู เอากลับก่อน มาจากจังหวัดไหนจำไม่ได้
ฉะเชิงเทรา
โอ้ใกล้ๆไม่ไกลหรอกอันนี้ใครผัว อันนี้อายุเท่าไหร่
สี่สิบแปด
สี่แปดอันนี้เท่าไหร่
หกสิบสอง
สี่แปดกับหกสิบสอง เออเอาเจ๊โอเค
ตอนนี้ก็คือมีแค่ ตอนนี้ก็คือแค่แค่ดูแลกันนี่เลย
ดูแลกันเนาะดูแลเนาะสี่แปดสี่เก้าห้าสิบหกสิบสิบสองสิบสามสิบสี่ เท่าไหร่สองรอบเอ้ยไม่ใช่รอบกว่าๆโอ้ยไม่เป็นไรอายุไม่มีอุปสรรคดูแลกันไปบวชชีมาเรื่องไอ้เจ๊โกนหัวเนี่ยหรือว่าหัวมันโล่ง
จ้ะ
บวชหรือเปล่า
ไม่ได้บวช
ไม่ได้บวชแต่ผมร่วง
จ้ะ
เอาจบ เชิญกลับบ้าน
ครับขอบคุณครับ
ต่อมา